สวัสดีครับ ครับพบกับเซลล์นับโตโยต้านครชลบุรี นะครับวันนี้เฮาสิมารีวิวขับรถไฮรักรีโว จี อาร์ เครื่อง สองพันแปด ครับราคาเริ่มต้นครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ครับอ่าแล้วเรามาฟังออปชั่น และก็ระบบต่างๆความปลอดภัยของโตโยต้าที่เขาให้มาครับในรถรุ่นนี้ครับมาเบื้องด้านหน้าของตัวรถครับในรุ่นของ จี อาร์ ครับมันก็สิให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ light guiding อันนี้ครับยามกลางคืนนี่ให้ความสว่างมาก นะครับในรุ่นนี้ครับแถมบ่พอครับเพิ่นให้ไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาพร้อม นะครับก็จะมีชุดครอบ ครับอย่างเท่แล้วครับ นี่ครับด้านข้างก็จะมีซุ้มล้อ เห็นไหมครับซุ้มล้อเพิ่นให้มาอย่างเท่เลยคันนี้ ครับ มาเบื้องด้านหน้าครับนี่ครับมีคำว่าโลโก้ของโตโยต้า เห็นไหมครับสิมีสติกเกอร์ติดคำว่ารุ่น จี อาร์ อันนี้จะเป็นรุ่นชุดแต่งเฉพาะในรุ่นของ จี อาร์ ครับอันนี้เห็นไหมครับด้านหน้าสิเท่ให้ความสปอร์ตมาก ครับ เบื้องด้านหน้าแล้วก็มาเบื้องในตัวเครื่องของรุ่น จี อาร์ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องบ่ธรรมดาครับ ถือว่าเป็นเครื่องแรงที่สุดหรือเป็นตัวท็อปที่สุดในรุ่นของ จี อาร์ ครับมันก็จะให้เครื่องมาเป็นเครื่อง สองจุดแปด เครื่องใหญ่สุดเลย ครับแรงม้าก็จะอยู่สองร้อยยี่สิบสี่แรงม้า ครับอัตราเร่ง การออกตัวพวกนี้ครับไว้ใจได้เลยครับโตโยต้าต้องยกให้ที่หนึ่งครับ ในเรื่องของรถตลาด ครับออกตัวเร็วครับรอบจัด ครับอึดทน อายุการใช้งานก็นานครับ หากผู้ใดสนใจครับที่เบื้องรีวิวของผมอยู่ครับติดต่อผมมาได้ครับเซลล์นับโตโยต้านครชลบุรี วันนี้เบื้องตัวเครื่องแล้วครับผมจะพาไปดูภายในของตัวรถ ครับว่าเพิ่นให้ออปชั่นยังมาแน่ ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับโตโยต้าเพิ่นให้มาเต็ม ในเรื่องของระบบเพราะว่าระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับเพิ่นให้มาหลาย ซื้อไปก็ถือว่าคุ้มที่สุดครับในรุ่นนี้ครับมาเบื้องด้านหน้าครับฟังคนขับก่อนเลยครับ ตั้งแต่เปิดประตูเขามาครับเห็นบ่ครับประตูด้านจับ อ่าก็จะมีระบบต่างๆในการเปิด นะครับ ก็คือทุกมือนี้ครับรถของโตโยต้ากุญแจมีติดตัวไว้ซื้อก็ได้ครับ แต่จะไม่ได้ใส่งานนี่ยังครับแค่ติดตัวไว้เราสามารถสัมผัสด้วยมือครับทุกอย่างก็สามารถปิดเปิดได้ นะครับในรุ่นของโตโยต้า กระจกครับมันก็จะให้เป็นระบบไฟฟ้ามานะครับทั้งสี่บาน นะครับก็จะเป็นออโต้หมด อันนี้ก็จะมีในเรื่องของป้องกันในเรื่องของการหนีบ นะครับของกระจก ถือว่าปลอดภัยหลายครับ เข้ามาด้านในครับเห็นบ่ครับตัวเบาะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันครับ ปรับขึ้นปรับลงครับเป็นระบบไฟฟ้า ให้มาหลายครับ เพราะว่าจะเป็นในด้านของปุ่มสตาร์ท อันนี้ครับเฮาเพียงแค่มีกุญแจติดตัวไว้ครับเราสัมผัสไปปลายมือครับ อันนี้มันก็จะสตาร์ทได้แต่สตาร์ททุกครั้งครับ ต้องเหยียบเบรกนะครับเพื่อความปลอดภัยปุ่มสตาร์ทจะอยู่ฝั่งขวามือของผู้ขับครับแล้วก็จะมาที่พวงมาลัยครับพวงมาลัยในรุ่นนี้ครับเห็นไหมครับมันจะมีคำว่า จี อาร์ เป็นรุ่นเฉพาะของ โตโยต้า ครับเพิ่นให้มาครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆครับบนพวงมาลัย ครับจะมีฟังก์ชันที่เล่นกับหน้าจอได้ครับถือว่าง่ายครับในรุ่นนี้ ครับก็สิมาพร้อม Cruise Control ครับหรือเพิ่นเรียกว่า Dynamic Radar Cruise Control นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตั้งวิ่งเองอัตโนมัติ ครับโดยที่เราบ่ต้องไปแตะที่คันเร่ง ครับเพิ่นก็จะให้มา ถือว่าให้มาหลายครับในรุ่นนี้ ครบครับบ่ว่าจะเป็นทางด้านเบาะครับนี่ครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนัง ครับ หรือ เขาเรียกว่าหนังนิ่มนะครับมันก็จะมีปุ่มนะครับระบายความร้อนครับภายในตัวเบาะแต่ก็จะมีคำว่า จี อาร์ เห็นไหมครับอยู่ที่ตัวเบาะ ครับแล้วก็มาที่หน้าจอครับอันนี้หน้าจอเพิ่นก็สิให้มาใหญ่ บักใหญ่เลยล่ะ ครับในขนาด สิบจุดสอง นิ้ว นะครับในหน้าจอครับก็สิมีรองรับในเรื่องของ Apple CarPlay ครับ แบบไร้สาย ครับ พวกติดตามตัวรถต่างๆครับพวกที่ Connect พวกนี้ครับก็จะให้มาในหน้าจออันนี้ก็จะ ใส่แค่ปลายมือสัมผัสคือกันครับถือว่าหน้าจอไง ครับแล้วก็มาในแอร์ ครับระบบแอร์ก็จะเป็นออโต้ ครับอันนี้ก็สัมผัสคือกัน ครับคือทุกสิ่งทุกอย่างในรุ่นของ จี อาร์ ครับมันจะเป็นระบบสัมผัส แล้วก็จะมีปุ่ม control นะครับในเรื่องของพวก Diff Lock เอช สอง เอช สี่ หรือ แอล สี่ พวกนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นในกรณี เข้าไปเที่ยวไกลๆครับขึ้นเขาลงเขานะครับรถติดลมพวกนี้ครับมันจะมีการคำนวณทุกสิ่งทุกอย่างในตัวรถให้ นะครับถือว่าเป็นในรุ่นของ สองจุดแปด โฟร์ wheel หรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้อ ครับ ส่วนในเรื่องของเกียร์อันนี้เกียร์เพิ่นสิให้มาแบบ หกเกียร์อัตโนมัติหรือว่าหก speed ครับในเกียร์รุ่นนี้ถือว่าเป็นออโต้ออโต้ก็จริงอยู่ครับแต่มันสามารถเล่นเป็นเกียร์ manual ได้ นะครับมันจะมีทด ในเรื่องของตัวเกียร์ให้ นะครับในรุ่นนี้แล้วก็มาพร้อม นี่ครับมันจะมีโหมด Eco ก็คือช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันให้เราครับถ้าเราใส่โหมด Eco มันก็สิประหยัดมาก นะครับลางเทื่อเพื่อเราเร่งรีบ หรืออยากขับรถ ที่มันมีความสปอร์ตขึ้นเราก็ใส่โหมด Power ครับ Power ก็จะเพิ่มในเรื่องของความสปอร์ตขึ้นมาให้เพิ่มในเรื่องของอัตราเร่งขึ้นมาให้ ครับรุ่นนี้เพิ่นก็ยังจะให้ในเรื่องของระบบ Wireless Charger นะครับอันนี้ก็จะเป็นชาร์จแบบไร้สาย ครับโดยที่เราบ่ต้องไปหาสายพวก ยู เอส บี ให้ลำบากครับ เราสามารถวางโทรศัพท์นะครับแล้วก็กดปุ่มมันก็จะชาร์จให้เองอัตโนมัติ นะครับแล้วก็ด้านหน้าของ Wireless Charger ก็จะมีที่วางแก้ว นะครับหลายเพิ่นให้มาหลายครับสะดวกสบายในการวางนะครับ แล้วก็มาด้านข้างฝั่งนี้ครับฝั่งคนนั่งข้างของผู้ขับนะครับก็จะมีกล่อง cool box นะครับอันนี้มันก็สามารถรักษาอุณหภูมิได้ นะครับเพื่อเราเดินทางไกลอย่างนี้ครับ อยากให้ น้ำมันเย็นๆดนๆเราก็สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับมันก็สิรักษาความเย็นให้ ครับ ครับมากล่อง cool box แล้วก็จะมาที่เก็บเอกสารเบิ่งครับ บักใหญ่แล้วครับเพิ่นให้มานะครับเราสามารถเก็บเอกสารหรืออุปกรณ์อิหยังสำคัญเกี่ยวกับตัวรถ หรือเอกสารอะไรต่างๆที่สำคัญครับเราสามารถเอาวางไว้ข้างในนี้ครับเพิ่นให้มาหลาย นะครับบักใหญ่เลยครับสามารถเก็บได้ นะครับ ในรุ่นของ จี อาร์ เครื่อง สองจุดแปด โควิน ครับส่วนลำโพงนะครับลำโพง รุ่นนี้ครับเพิ่นสิให้มาหกตำแหน่ง นะครับลำโพงหกตำแหน่ง ดังแฮงครับผมยอมรับว่าดังแฮงในรุ่นนี้ แต่ขายรถมามีรุ่นนี้ครับลำโพงดังที่สุดแล้ว ครับแล้วก็ส่วนด้านหลังครับด้านหลัง ด้านหลังของคนขับครับก็สิมีแอร์ เห็นไหมครับเพิ่นให้แอร์แอร์ด้านหลังมาด้วยนะครับ เพื่อด้านหลังทั้งเทีย คนนั่งหลังอาจความเย็นอาจข้างหน้าอาจจะบ่ถึงครับมันก็เลยใส่มาให้ นะครับแล้วก็จะมีพวกไฟครับ ไฟเพดานด้านบนครับ นี่ครับ ฝั่ง คนขับก็สิมีในเรื่องของกระจกให้ครับ ให้ความสะดวกสบาย นะครับอ่า แล้วก็ต้นนี้เพิ่นสิให้ในเรื่องของสิมีระบบเตือนก่อนการชนหรือเขาเรียกว่า Toyota Safety Sense นะครับ แล้วก็จะมีพวก Blind Spot นะครับเบิ่งกระจกด้านข้างในกรณีที่รถสวนมาสิครับเราอาจจะแนมบ่เห็นมันก็จะมีไฟเตือนด้านข้าง นะครับถามว่ารุ่นนี้ออกไปถามว่าคุ้มบ่คุ้มที่สุดล่ะครับ ในเรื่องของออปชันในเรื่องของการตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยหลายๆอย่างที่โตโยต้ามันใส่มาก็ถือว่าใส่มาครบ ทุกระบบ ครับไม่ว่าจะเป็นภายใน ตัวชุดแต่งด้านนอก ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หลังคนขับนะครับ ก็จะให้ในเรื่องของแอร์หลังมาแล้วก็จะมีที่เสียบนี่ครับ เห็นไหมครับ ยู เอส บี ครับ สองทีเลยนะครับอันนี้ก็ให้ความสะดวกสบายแถมไม่พอนะครับเพิ่นให้ที่พับแขนมา ครับแล้วก็มีที่วางแก้วมา กว้างครับข้างหลังครับ บ่ต้องห่วงครับว่าของโตโยต้าสิเฮ็ดมาแคบบ่อันนี้ก็สามารถนั่งได้ นะครับสะดวกสบาย นะครับอ่ะเบื้องด้านในแล้วนะครับอันนี้ผมสิพาไปเบิ่ง อีกจุดเด่นของจุดขายของรุ่นนี้ครับ อันนี้ผมจะพามาเบิ่งช่วงล่างครับในรุ่นของ จี อาร์ ครับอย่างแรกที่เราแนมเห็นครับก็จะเป็นในเรื่องของแม็ก ครับ นี่ครับเป็นแม็กออกจากโรงงานครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว นะครับ เบื้องยางครับเบื้องไหนมา ครับ แล้วก็ ข้างในครับ มาพร้อมดิสเบรกครับ พร้อมคาลิปเปอร์สีแดงครับ เป็นรุ่นเฉพาะของรุ่น จี อาร์ เป็นสัญลักษณ์ของ จี อาร์ เลยครับเห็นไหมครับ ช่วงล่าง อันนี้มันใส่ความนุ่มนวลครับกว่าทุกรุ่น นะครับในรุ่นของ จี อาร์ ถือว่านุ่มนวลมากครับในรุ่นนี้ ครับแต่ยังไม่พอครับ มาเบิ่งด้านหลังครับ ด้านท้าย ด้านท้ายกระบะ เห็นไหมครับสิมีสัญลักษณ์ของคำว่า จี อาร์ ครับ แล้วก็สิมีกล้อง นะครับ กล้องนี่เพิ่นบ่ได้ให้แค่กล้องถอยนะครับ เพิ่นสิให้มารอบคันเลยครับ หรือว่าเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา อันนี้ครับเพิ่นสิให้ใส่มาในรุ่นเต็ม แล้วก็สิมีพร้อมเซ็นเซอร์ นี่ครับ เซ็นเซอร์ เห็นไหมครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านท้าย ครับให้มาครบครับรุ่นนี้ ระบบความปลอดภัยเยอะมาก นะครับในรุ่นของ จี อาร์ ครับนี่นะครับ ไฟท้ายในรุ่นของ จี อาร์ ครับ เพื่อสิให้มาแบบ แอล อี ดี ครับ อันนี้ในกรณีที่มีการเบรกนะครับ หรือเปิดไฟฉุกเฉิน อันนี้จะสว่างมาก นะครับ ให้ความปลอดภัยหลาย นะครับ ในรุ่น จี อาร์ ถือว่ารุ่นนี้ครับ ถ้าลูกค้าสนใจจังไดครับ ติดต่อผมมาได้ ครับ เซลล์นับโตโยต้านครชลบุรีนะครับ ผมว่าออปชั่นทุกอย่าง ในเรื่องของระบบทุกอย่าง ในเรื่องของความปลอดภัยทุกอย่างต้องยกให้ ครับ Hilux รีโว จี อาร์ Sport ครับ เครื่อง สองจุดแปด คันนี้เลยครับ วันนี้นะครับผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อบริษัทโตโยต้านครชลบุรีนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือผู้ใดสนใจติดต่อส่วนตัวครับ ผมเซลล์นับได้ นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ นะครับ หรือค้นหา ไอ ดี ได้ที่เบอร์โทรนี่ที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้ นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมขอจบรีวิวลงเพียงแค่นี้ นะครับ คิดถึงรถ คิดถึงเซลล์นับ คิดถึงมากนะครับ โทรมาได้เบอร์นี้ ขอบคุณครับ